สิบ ปีที่ขายข้าวแกงส่งน้องเรียนจบ แต่วันที่น้องได้งาน เธอเอาเงินเก็บพี่ หกแสน บาท หนีไปกับแฟนโดยไม่บอกลา นิ่ม อายุ ยี่สิบห้า พ่อแม่เสียตั้งแต่เธออายุ สิบแปด เหลือแค่น้องสาวคนเดียว นุ่น อายุ สิบสาม พี่จะส่งนุ่นเรียนจบ พ่อแม่ไม่อยู่ แต่พี่อยู่ นิ่มเลิกเรียนต่อ มาขายข้าวแกงหน้าตลาด หุงข้าว ทำแกง เก็บเงินส่งน้อง นิ่มมีสมุดบัญชีเล่มหนึ่ง ฝากเงินทุกเดือน หกแสน บาท รหัสคือวันเกิดน้อง เธอไม่รู้ว่า นุ่นรู้รหัสนั้น นุ่นเรียนจบปริญญา ได้งานบริษัทเงินเดือน สามหมื่น แต่เธอเริ่มเปลี่ยน ไม่ค่อยกลับบ้าน บอกว่าทำโอที มีแฟนใหม่ ไม่เคยพามาให้พี่เห็น นุ่น แฟนเป็นยังไงบ้าง พามาให้พี่ดูหน่อย ไม่ต้องหรอกพี่ เขาไม่ชอบกินข้าวแกง คำว่า ไม่ชอบกินข้าวแกง มันเจ็บกว่าที่นิ่มคิด เช้าวันเสาร์ นิ่มอยากถอนเงินซื้อรถเข็นใหม่ เธอไปธนาคาร ยื่นสมุด พนักงานบอก คุณคะ บัญชีนี้ถอนไปหมดแล้วค่ะ เมื่อวาน อะไรนะหกแสนเหรอ ค่ะ ถอนผ่านแอปเมื่อวานตอนบ่ายโมง นิ่มโทรหาน้อง สายไม่ติด โทรอีก สายถูกบล็อก เธอวิ่งไปห้องเช่าน้อง เจ้าของห้องบอก น้องนุ่นเหรอคะ ย้ายออกไปเมื่อวานแล้วค่ะ กับผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าไปต่างประเทศ สิบ ปีที่ส่งเรียน น้องสาวคนเดียวที่เหลือ หนีไปโดยไม่บอกลา นิ่มกลับมาบ้าน บ้านเล็กๆ ที่เธอกับน้องอยู่ด้วยกัน ห้องน้องว่างเปล่า ตู้เสื้อผ้าเปิดอ้า ไม่เหลืออะไร แม้แต่รูปถ่ายครอบครัวที่เคยวางบนโต๊ะ นิ่มนั่งลงบนเตียงน้อง เตียงที่เธอเคยนั่งกล่อมน้องนอน ตอนพ่อแม่เพิ่งจากไป ข้างนอก เสียงรถขายไอติมวิ่งผ่าน เพลงสนุกสนุก เสียงเด็กข้างบ้านหัวเราะ เสียงพี่น้องทะเลาะเล่นกัน เสียงแม่ตะโกนเรียกลูกกินข้าว โลกข้างนอกมีครอบครัว แต่นิ่มนั่งอยู่คนเดียว ไม่เหลือใครอีกแล้ว เย็นนั้น ป้าข้างบ้านมาเคาะประตู นิ่ม ไม่เห็นไปขายข้าวแกง เป็นอะไรหรือเปล่า นิ่มเล่าทุกอย่าง น้ำตาไหล ป้าเงียบไปนาน แล้วกอดนิ่มแน่น ป้าเลี้ยงลูกมาสามคน มีคนหนึ่งเคยทำเหมือนกัน เอาเงินป้าหนีไป แล้วป้าทำยังไงคะ ป้าร้องไห้ แล้วป้าก็ลุกขึ้น เพราะป้ายังมีลูกอีกสองคนที่รักป้า หนูอาจไม่มีน้องแล้ว แต่หนูมีป้า มีลูกค้าที่รอข้าวแกงหนูอยู่ ตีสามวันรุ่งขึ้น นิ่มตื่นมาเหมือนเดิม เธอไปตลาด ซื้อของเชื่อ ป้าคะ หนูขอซื้อเชื่อได้ไหม เงินหมดบัญชี แม่ค้าผักมองเธอ นิ่มเกิดอะไรขึ้น นิ่มเล่าสั้นๆ แม่ค้าถอนหายใจ เอาไปเลยลูก สิบปีที่ซื้อของป้า ไม่เคยค้าง ป้าเชื่อหนู นิ่มกลับไปขายข้าวแกงเหมือนเดิม แต่วันนี้เธอเอาสมุดบัญชีเล่มนั้นมาแขวนที่รถเข็น เปิดหน้าที่เขียนว่ายอดเงิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บาท ลูกค้าถามว่า ป้านิ่ม นั่นคืออะไรคะ นิ่มเล่าทุกอย่าง คนฟังแล้วน้ำตาไหล ป้ายังมาขายได้ยังไงคะ เพราะป้ายังหายใจได้ ก็ต้องสู้ต่อ สัปดาห์ต่อมา มีคนถ่ายคลิปลงโซเชียล แม่ค้าข้าวแกงส่งน้องเรียน สิบ ปี น้องเอาเงินหนี เริ่มใหม่จากศูนย์บาท คนแห่มาซื้อ นิ่มเปลี่ยนชื่อร้าน ข้าวแกงศูนย์บาท ห้า ปีผ่านไป ร้านข้าวแกงศูนย์บาทขยายใหญ่ขึ้น นิ่มไม่ได้รวย แต่พออยู่พอกิน เธอจ้างเด็กกำพร้าจากมูลนิธิมาช่วยงาน สอนให้ทำอาหาร ทำไมพี่นิ่มช่วยกกหนูคะ เพราะพี่เคยเป็นเหมือนน้อง พ่อแม่ไม่อยู่ ต้องสู้เอง วันหนึ่ง นิ่มกลับไปหาป้าข้างบ้าน ป้าคะ หนูมาซ่อมหลังคาให้ป้านะคะ หลังคารั่วมานานแล้ว ป้าน้ำตาคลอ ไม่ต้องหรอกลูก ต้องค่ะป้า ป้าให้กำลังใจหนูตอนไม่มีใคร หนูไม่ลืม วันหนึ่งมีลูกค้าเข้ามาในร้าน ผู้หญิงผอม ซูบ ตาบวม พี่นิ่ม นิ่มเงยหน้าขึ้น นุ่น น้องสาว พี่ หนู ขอโทษ แฟนหนูเอาเงินหนีไปหมด หนูไม่มีที่ไป นิ่มมองน้อง เงียบไปนาน เงินหกแสนที่หนูเอาไป พี่เก็บมาสิบปี แต่พี่ไม่ได้โกรธเรื่องเงิน พี่โกรธที่หนูไม่บอกลา พี่เหลือแค่หนูคนเดียว แล้วหนูทิ้งพี่ไป นุ่นร้องไห้ หนูรู้ หนูผิดเอง นิ่มถอนหายใจ นั่งกินก่อน แล้วค่อยคุยกัน เธอตักข้าวแกงให้น้อง ข้าวแกงจานเดียวกับที่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็ก วันนี้ร้านข้าวแกงศูนย์บาทมีคนช่วยขาย นุ่น น้องสาวที่เคยหนีไป ไม่บ่น ทำงานหนัก ลูกค้าถามว่า นี่น้องที่เคยเอาเงินหนีเหรอคะ นิ่มยิ้ม ใช่ค่ะ น้องสาวคนเดียวของหนู สมุดบัญชียอดศูนย์บาท ยังแขวนอยู่ที่ร้าน ข้างๆ มีสมุดบัญชีเล่มใหม่ ยอดไม่ได้เยอะ แต่เป็นของสองพี่น้อง บางครั้งคนที่ทำเราเจ็บที่สุด คือคนที่เรารักมากที่สุด และบางครั้งการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าลืม แต่หมายความว่าเลือกที่จะเดินต่อด้วยกัน